ฉันไปถ่ายทำมา นี่นะ มันเอาไว้ให้นักท่องเที่ยว เพื่อนๆ คนไหนคิดอะไรไม่ออก มาดูทางนี้เด้อ ฉันว่ามันทำให้จิตใจเราดีเด้อ ข้าวออกรวงแล้วก็ไปยืนดูเนาะ แล้วก็ข้าวก็หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆ เลยนะพี่น้องเอ้ย นี่นะ มันเอาไว้ให้นักท่องเที่ยว สิ่งที่เราได้รับเนาะ พี่น้องว่าไหม พี่น้องดูถ้าดูต้นข้าวเนาะ มันเพราะที่นี่มันมีธรรมชาติหลากหลายให้เลือกดู แล้วข้อสำคัญน่ะ มันไม่มีควันรถ มันอยู่ท่ามกลางต้นเนาะ เอาสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันพี่น้องเด้อ ข้าวเด้อ ข้าวออกรวงมาฝากเด้อ แต่คลิปนี้ฉันเคยลงแล้วเด้อ แต่ว่าฉันพูดภาษากลางนะ แต่มาคลิปนี้ฉันจะหอมแล้วก็เวลาเราสูดลมหายใจเข้าไปนะ มันมีที่สวยงาม ตอนนี้ฉันไปยืนถ่ายเนี่ยแกเอ้ย ข้าวนี่หอมหอมเลยเด้ นี่นะ มันเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวโคราชเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาดูเด้อ ธรรมชาติของเขานี่ค่อนข้างที่ดูแล้ว ฉันไปถ่ายทำมา ไม้หลากหลายเลยเด้ ไม่ใช่เฉพาะต้นข้าวอย่างเดียวนะพี่น้อง มันเป็นอะไรที่สวยงาม มันดูแล้วสวยงามเนาะ แล้วนานี่เขาจีไม่ใส่สารเคมีเลยเด้ นานี่ เห็นความเขียวขจีของธรรมชาติเนาะ มันดูแล้วมันก็ร่มรื่นเลย เราใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ทั้งความสวยงามเนาะ ต้นข้าวก็เขียวชนะ แล้วก็รวงข้าวเม็ดข้าวเนี่ยก็ทำให้เองเป็นมาบริโภคได้เนาะ เป็นชีวิตไปเด้ <laughs> พี่น้องทุกคนคงฟังออกเนาะ ภาษาโคราช นี่นะ เห็นข้าวไหมล่ะ แล้วฉันเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาฝากพี่น้องเด้อ ฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์ <laughs> อย่างน้อยก็สบายตาเนาะ หอมแล้วก็เวลาเราสูดลมหายใจเข้าไปนะ มันได้ยินเสียงลมนี่พัดชิวชิวชิวเลยนะ แล้วสิ่งที่เราได้รับเนาะ พี่น้องว่าไหม พี่น้องดูถ้าดูต้นข้าวเนาะ มัน โอ้ นี่เป็นข้าวหอมมะลินะ นี่ข้าวหอมมะลิเด้อ ที่จะนำมาให้พี่น้องดูนี่นะ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง โคราชเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาดูเด้อ ธรรมชาติของเขานี่ค่อนข้างที่ดูแล้ว ธรรมชาตินี่มีประโยชน์หลายๆ อย่างเลยเด้ อย่างเหมือนเอน่ะ เวลาไม่สบายใจนะ เอจะไปที่นี่เด้ สิ่งที่เราได้รับเนาะ พี่น้องว่าไหม พี่น้องดูถ้าดูต้นข้าวเนาะ มันไม้หลากหลายเลยเด้ ไม่ใช่เฉพาะต้นข้าวอย่างเดียวนะพี่น้อง มันเป็นอะไรที่สวยงาม มีความสดชื่น แล้วเขาข้อสำคัญเขาไม่ใส่สารเคมีอะไรนะเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดีนั่นแหละ ฉันดูแล สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนเด้อ วันนี้ฉันเอาค่ะ เห็นความเขียวขจีของธรรมชาติเนาะ มันดูแล้วมันก็ร่มรื่นดึกเลย เราใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้อง ได้มาพูดภาษาโคราชเด้อ <laughs> พี่น้อง พี่น้องมาดูเด้อ มาดูข้าวเด้อ ข้าวเด้ <laughs> พี่น้องทุกคนคงฟังออกเนาะ ภาษาโคราช นี่นะ เห็นข้าวไหมล่ะเนาะ เอาแบ่งสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันพี่น้องเด้อ ที่สบายตาเนาะ ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นอะไร ฉันไปถ่ายทำมา จำวันอีกเนาะ เพราะบ้านเรานี่ต้องกินข้าวกันเนาะ พี่น้องเนาะ ภาษานี่เป็นภาษาเดียว ฉันเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาฝากพี่น้องเด้อ ฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์ <laughs> อย่างน้อยก็สบายตาเนาะ นี่นะ มันเอาไว้ให้นักท่องเที่ยว สิ่งที่เราได้รับเนาะ พี่น้องว่าไหม พี่น้องดูถ้าดูต้นข้าวเนาะ มันไม้หลากหลายเลยเด้ ไม่ใช่เฉพาะต้นข้าวอย่างเดียวนะพี่น้อง มันเป็นอะไรที่สวยงาม พ่อเอก็เป็นลูกชาวนาเนาะ เมื่อก่อนก็อยู่ละท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละ เห็นได้ยินเสียงลมนี่พัดชิวชิวชิวเลยนะ แล้วฉันไปถ่ายทำมา แล้วมันก็มีความสุขตามอัตภาพเนาะ เพราะเอก็เป็นลูกชาวนาเนาะ เมื่อก่อนก็อยู่ละท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละ เห็นมีความสดชื่น แล้วเขาข้อสำคัญเขาไม่ใส่สารเคมีอะไรนะเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดีนั่นแหละ ฉันดูแลมีความสดชื่น แล้วเขาข้อสำคัญเขาไม่ใส่สารเคมีอะไรนะเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะดีนั่นแหละ ฉันดูแล มันมีความสุขนะเพื่อนๆ ธรรมชาติที่เขาว่าธรรมชาติบำบัดนี่เนาะ นี่ก็คือใช่นี่ในแบบนี้เลย ฉันไปถ่ายทำมา แล้วฉันเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาฝากพี่น้องเด้อ ฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์ <laughs> อย่างน้อยก็สบายตาเนาะ เอาแบ่งสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันพี่น้องเด้อ จะมาพูดภาษาโคราชเด้อ <laughs> พี่น้อง พี่น้องมาดูเด้อ มาดูข้าวเด้อ ข้าวมันดูแล้วสวยงามเนาะ แล้วนานี่เขาจีไม่ใส่สารเคมีเลยเด้ นาข้าวเด้อ ข้าวออกรวงมาฝากเด้อ แต่คลิปนี้ฉันเคยลงแล้วเด้อ แต่ว่าฉันพูดภาษากลางนะ แต่มาคลิปนี้ฉันจะ พ่อเอก็เป็นลูกชาวนาเนาะ เมื่อก่อนก็อยู่ละท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละ เห็นให้ทั้งความสวยงามเนาะ ต้นข้าวก็เขียวชนะ แล้วก็รวงข้าวเม็ดข้าวเนี่ยก็ทำให้เองเป็นมาบริโภคได้เนาะ เป็นชีวิตไป ข้าวออกรวงแล้วก็ไปยืนดูเนาะ แล้วก็ข้าวก็หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆ เลยนะพี่น้องเอ้ย หอมแล้วก็เวลาเราสูดลมหายใจเข้าไปนะ มันที่สบายตาเนาะ ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นอะไร ฉันไปถ่ายทำมา จำวันอีกเนาะ เพราะบ้านเรานี่ต้องกินข้าวกันเนาะ พี่น้องเนาะ ภาษานี่เป็นภาษาที่สบายตาเนาะ ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นอะไร เพราะที่นี่มันมีธรรมชาติหลากหลายให้เลือกดู แล้วข้อสำคัญน่ะ มันไม่มีควันรถ มันอยู่ท่ามกลางต้น ข้าวออกรวงแล้วก็ไปยืนดูเนาะ แล้วก็ข้าวก็หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆ เลยนะพี่น้องเอ้ย ธรรมชาตินี่มีประโยชน์หลายๆ อย่างเลยเด้ อย่างเหมือนเอน่ะ เวลาไม่สบายใจนะ เอจะไปที่นี่เด้ จำวันอีกเนาะ เพราะบ้านเรานี่ต้องกินข้าวกันเนาะ พี่น้องเนาะ ภาษานี่เป็นภาษาโคราชเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาดูเด้อ ธรรมชาติของเขานี่ค่อนข้างที่ดูแล้ว ฉันเลยเอาสิ่งเหล่านี้มาฝากพี่น้องเด้อ ฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์ <laughs> อย่างน้อยก็สบายตาเนาะ ข้าวเด้อ ข้าวออกรวงมาฝากเด้อ แต่คลิปนี้ฉันเคยลงแล้วเด้อ แต่ว่าฉันพูดภาษากลางนะ แต่มาคลิปนี้ฉันจะ <laughs> พี่น้องทุกคนคงฟังออกเนาะ ภาษาโคราช นี่นะ เห็นข้าวไหมล่ะ ฉันไปถ่ายทำมา